สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับและผมเชื่อว่าเรื่องราวชีวิตของแขกรับเชิญพิเศษท่านนี้ จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาซึ่งแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ของท่านผู้ชมอย่างแน่นอนครับ ผมกำลังกล่าวถึงท่านนักธุรกิจท่านหนึ่งครับ ซึ่งถือได้ว่าเรื่องราวชีวิตของเขานั้นเข้มข้นมากๆเลยทีเดียว ท่านผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ครับ คุณศักดา โพธิ์พยัคฆ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ต้องบอกว่านักธุรกิจของ Giffarine ในตำแหน่ง Exclusive Paradise เนี่ยเป็นตำแหน่งระดับสูงทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเครือข่ายของ Giffarine เนี่ยการจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยต้องเรียกว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าโชคช่วยละต้องเป็นเพราะว่ามีฝีมือด้วยแต่ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เรื่องราวของการทำงานจนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยผมอยากจะชวนคุยย้อนไปตั้งแต่สมัยถึงวัยเด็กกันก่อนเลยทีเดียวนะครับว่าคุณศักดาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่เกิดที่ไหนพื้นเพครอบครัวสมัยเป็นเด็กเป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งดีไหมครับ
ครับ ครับผมเป็นชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอพยัคฆ์บ้านนาสีนวล
ครับ ครับ
เป็นลูกชาวไร่ชาวนาครับ
ครับ
ตรงนี้วุฒิการศึกษาก็คือประถมหก
ครับ
ครับ
ก็เราเรียนเพียงแค่ชั้นประถมเท่านั้น
ครับ
ครับเรามีพี่น้องกี่คนฮะ
มีพี่น้องสี่คนผมเป็นผู้ชายคนโต
ครับแล้วที่บ้านตอนที่เราอยู่ที่มหาสารคามเนี่ยครอบครัวของเราสมัยที่เราเป็นเด็กเนี่ย
นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ทำเกษตรกรรมหรือทำอะไรยังไงครับ
ทำเกษตรกรรมทำไร่ทำนาอย่างเดียว
ครับ ครับผม
นะครับหมดหน้านาก็รับจ้างครับ
ครับผมตอนเด็กๆที่เราเรียนเนี่ยโทษนะเมื่อกี้เราเป็นพี่
พี่ชายคนโตครับ
คนโตนะครับต้องบอกว่าลูกคนโตเนี่ยความรับผิดชอบจะเยอะนะฮะ
ครับ ครับผม
ชีวิตในวัยเด็กตอนเราไปเรียนหนังสือจากบ้านแล้วก็ไปโรงเรียนตามปกติจนกระทั่งถึงประถมศึกษาปีที่6เนี่ยเหตุผลที่เรา เลือกที่จะเรียนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6เนี่ยเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานต่อหรือมีเหตุผลอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
เหตุผลก็คือความรู้สมองไม่ดีครับ
อ๋อครับ
ครับคือพ่อแม่นี่มีลูกชายคนเดียวอยากจะให้ผมเนี่ย เรียนให้สูงที่สุด
ครับ
นะครับเป็นหน้าเป็นตาแปลว่ารับราชการเป็นครูหรือเป็นตำรวจอะไรก็ได้
ครับ
แต่ด้วยตัวผมเองครับรู้ตัวเองว่าเรียนไม่เก่ง
อ่า
ถ้าเรียนไปก็เหมือนกับว่า
จริงๆไม่ใช่สมองไม่ดีหรอกเป็นคนที่อาจจะเรียนหนังสือในช่วงนั้นไม่เก่ง
ครับ <laughs> ครับ เรียนไม่เก่ง
อา ครับ
ถ้าเรียนไปอาจจะเป็นการสร้างภาระให้กับพ่อกับแม่นะก็เลยตัดสินใจไม่เรียน
ครับ อืม
นะครับช่วยพ่อแม่ทำนาครับ
ครับก็แปลว่าจบป.6 ปั๊บก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำนาเลย
ครับผม
และตอนเด็กๆเนี่ยปกติทุกคนเขาก็มีความฝันนะ
ครับ
ว่าโตขึ้นอยากจะทำอาชีพอะไร
ครับ
โตขึ้นอยากจะเป็นอะไรและสำหรับคุณศักดาเองตอนเด็กๆเนี่ยพอรู้สึกตัวเองเรียนไม่ค่อยเก่งอะก็เลยไม่อยากเป็นภาระก็มาช่วยที่บ้านและลึกๆมีความฝันไหมว่าโตขึ้นอยากจะประกอบอาชีพอะไรเป็นพิเศษ
ครับ ครับผม มีครับความฝันคือผมจะมองไป คนรอบข้างญาติพี่น้องเขาก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
แต่ผมมาดูครอบครัวของพ่อผมไม่มีครับมันจะเป็นรถบ้านหรือสถานะ
อา ครับ
แต่เราก็ไม่จน
ครับ
นะครับแต่ว่ามันเทียบเขาไม่ได้
เราอยู่ได้แต่เราก็ไม่ได้มั่งมีแบบสิ่งที่เราอยากจะมี
ครับอยู่ได้ ครับ ครับผมไม่มี
ครับ
ก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งแล้วเราต้องมีเหมือนเขาให้ได้นะครับ
ครับ
ก็ได้ว่าฝันอยากเป็นตำรวจเป็นครูไม่ครับ
ครับ
แต่อยากจะทำยังไงว่าผมมีบ้านมีรถ
อา
มีทัดเทียมคนอื่นหรือมีมากกว่าคนอื่นด้วย
คิดเรื่องว่าให้มีคุณภาพชีวิตมีความเป็นอยู่
ครับ ครับผม
ในสภาพที่ดีแต่ไม่รู้แหละว่าจะมาจากอาชีพอะไร
ครับ ครับ
ตอนเด็กๆคิดแค่นั้น
ครับ
แล้วเราช่วยที่บ้านเนี่ยทำไร่ทำนาเนี่ยครับอยู่กี่ปีครับนับตั้งแต่เรียนจบประถมปีที่ 6
พอ ออกจากโรงเรียนป.6 นะครับก็ไปอยู่กับอาเป็นน้องชายของพ่อ
ครับ
เขาจะมีโรงสีที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอนาดูนมหาสารคามครับ
อ๋อครับ
ไปรับจ้าง เอาข้าวเปลือกมาสีเป็นข้าวสาร
ครับ
แล้วก็จะทำอย่างนี้พอตกเย็นเลี้ยงหมูให้ท่านอีกปัจจุบัน200ตัว
ครับ
ทำเป็นคนเดียว
ครับ
นะครับอยู่เงี้ย
ตอนนั้นอายุเท่าไรครับ
ก็12 13 ทำจนถึง 18 ปี
12 13นี่มาอยู่กับคุณอา
ครับผมออกโรงเรียนไปเลยครับ
มาอยู่กับ มาอยู่กับคุณอาแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำงานที่โรงสีของคุณอา
ครับ
แล้วก็ดูแลพวกเลี้ยงใครเลี้ยงหมูเราก็ดูแลไปด้วยนะ
ครับ ดูแลตรงนั้นครับ
ทำตั้งแต่อายุ12
ครับ
จนกระทั่งถึงอายุ 18
18ปี ครับ
มีเงินเดือนตั้งแต่ตอนนั้นเลย
มีเงินเดือนนะครับแต่พอสิ้นเดือนพ่อไปเอาครับ
<laughs> สิ้นเดือนปั๊บคุณพ่อไปเอาแปลว่าเงินเดือนของพี่ศักดานี่ตั้งแต่ทำมานี่ไม่เคยได้เลย
ครับ ครับ
ได้แต่ได้ไปใส่กระเป๋าคุณพ่อคุณพ่อก็เอาไปเลี้ยงน้อง
ได้แต่ ครับผมพ่อเอาไป ครับ
ดูแลเราก็ใช้ชีวิตอยู่ประมาณสัก12ถึง18นี่6ปีสิฮะ
ครับ
6ปีเต็มเรียกว่าเป็นหนุ่มแล้ว
ครับผม
ทีนี้เราก็ทำงานที่โรงสีที่อำเภอนาดูน
ครับ
มาแล้วทำไมทำอยู่แค่6ปี
คือเรามองแล้วว่า มันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็เพื่อนที่เรียนหนังสือมาด้วยกันเขาเข้ากรุงเทพ
ครับ
พอเขากลับไปนะครับเขาจะดูหน้าตาเขาจะผิวขาวดูหล่อดูเท่
ครับ
ผมมองว่าผมอยากเข้ากรุงเทพครับตอนนั้น
ครับ
ก็เลยแอบหนีจากอานะครับเข้ากรุงเทพเลย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวหนีนี่หมายความว่าไม่บอกเขา
ไม่บอกเขาครับ
จากที่อำเภอนาดูนเนี่ยเข้ามาที่กรุงเทพเลย
ครับ ครับผม
อืม
มาอาศัยอยู่กับญาติอยู่ที่สายใต้
ครับ
นะครับ
แล้วเข้ามากรุงเทพตอนนั้นก็อายุ18 19เข้ามาทำอะไรที่กรุงเทพครับ
ครับ คือผมอยู่โรงสีนะผมขับรถเป็นนะครับขับรถมาตั้งแต่ประถมนะครับ
ครับ ครับ
ซื้อข้าวซื้ออะไรวิ่งอยู่เนี่ยก็เลยมีใบขับขี่มาด้วยมาอยู่กับญาติที่สายใต้ท่านก็เลยไปฝากขับรถอยู่ที่ โรงงานกระจกแถวพาต้าปิ่นเกล้า
ครับ
นะครับก็เลยได้ทำงานอยู่จุดนั้นส่งกระจก
ครับ
นะครับอยู่2 ปี
ครับ
แล้วก็มาเกณฑ์ทหารก็ถูกทหารไปเป็นทหารอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์2 ปีครับ
ครับ ครับ เราไปอยู่ที่ประจวบอีก2ปี
ครับ
ครับเรียกว่าเป็นทหารเกณฑ์
เป็นทหารเกณฑ์ครับ
ครับเอาละพอจบ2ปีที่ทหารเกณฑ์
ครับก็ปลดออก จากทหารมาปุ๊บไปสมัครเป็นรปภ
ครับ
นะครับไป เป็นรปภทำงาน
อยู่ที่ประจวบอีกบ้างฮะตอนนั้น
ไม่ครับอยู่ที่อำเภอวังม่วงสระบุรี
จากประจวบพอจบเกณฑ์ทหารปั๊บมาที่วังม่วงสระบุรีตอนนั้นเป็นช่วงหางานทำ
ครับ
หลังจากที่เกณฑ์ทหารครบพอดี
ครับผม
ก็เป็นรปภ.อยู่ที่อำเภอวังม่วง
ครับ
สระบุรี
ครับ
ทำไมเลือกไปทำงานที่สระบุรีฮะ
คือตอนนั้นเขาเข้าไปหาที่ค่ายเลยครับ
อ๋อประกาศรับสมัครงานที่นั่นเลย
ไม่ได้ ครับเขาเข้าไปเลยครับ
ครับครับ
เข้าไปเดินเข้าไปเนี่ยก็ ไปถามความสมัครใจว่าวันนี้คุณปลดประจำการแล้วเนี่ยมีงานทำไหมถ้าไม่มีคุณสนใจงานรปภไหมพอดีเราก็อยู่ในการรักษาความปลอดภัยกับประเทศชาติใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับครับ
เขาก็ต้องการคนที่ผ่านการเกณฑ์ทหารเนี่ยไม่ต้องไปฝึกอีกแล้ว
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจไปเป็นรปภ
ครับ
เป็นหัวหน้าเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ่า พอพูดแล้วง่ายเราผ่านการฝึกมาแล้ว
ครับ
ทำงานเป็นหัวหน้ารปภ
ครับผม
ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยนี่อยู่ที่อำเภอวังม่วงทำอยู่นานแค่ไหน
ประมาณ1 ปี
กี่ปีนะฮะ
1 ปีครับ
1ปีเอาแล้วมีจุดเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆเลยนะ
ครับ ครับจุดเปลี่ยนครับ
ทีนี้ไปทางไงไปทางไหนต่อล่ะทีนี้
1 ปีทีนี้อาที่บ้านที่ผมได้หนีจากเขามาเนี่ยเขาซื้อรถพ่วง10 ล้อ
ครับ
เขาก็โทรตามมาว่าให้กลับบ้านไปขับรถให้หน่อย
ครับ
ผมก็เลยลาออกจากรปภกลับไปขับรถให้อาอีก
อ่า
ที่มหาสารคามนะครับ
ครับตอนนั้นเนี่ยจากวันที่หนีออกมาจากบ้านอาที่โรงสี
ครับ
อำเภอนาดูน
ครับ
หลังจากนั้นช่วงหนีออกมาเนี่ยผมลืมถามไปขอโทษทีแล้วที่บ้านคุณพ่อคุณอาเขารู้ไหมว่าเราหนีไปไหน
ก็รู้ช่วงที่เราหนีมาแล้วแล้วก็โทรไปแจ้งตอนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพรู้ครับแต่ตอนที่มาไม่ได้ขออนุญาตคือหลบออกมาเลยหนีมาเลย
อ๋อพูดง่ายๆพอถึงกรุงเทพแล้วค่อยโทรบอก
ครับผม
ก็ถัดจากนั้นคงไม่กี่วันนะ
ครับแล้วก็โทรบอก
ครับเขาจะได้สบายใจ
ครับ
ทีนี้พอเราทำงานที่เป็นรปภเสร็จคุณอาบอกเออไปช่วยขับรถหน่อย
ครับ
เราก็กลับไป
กลับไปครับ
ที่อำเภอนาดูนอีกครั้ง
ครับผม
อ้าวไปทำ
ไปขับรถ
หน้าที่ขับรถ
ครับ
ให้คุณอาเหรอฮะ
ให้คุณอาครับ
ครับเป็นรถ
รถ 18 ล้อครับ
ส่วนตัว รถ18ล้อ
ครับ
ครับ
วิ่งหินวิ่งทรายทั่วภาคอีสานครับ
ครับ
อยู่ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
เศรษฐกิจไม่ดีอาเขาก็ไปไม่ไหวก็เลยขายรถ
ครับ
10 ล้อ
ครับ
นะครับผมก็ตกงานอีกรอบหนึ่ง
แต่ตอนนั้นเราไปอยู่มหาสารคามละ
ครับ
พอตกงานเสร็จใช้ชีวิตอยู่ขอโทษที่อาจจะถามคำถามไม่น่าถาม
ครับ
แล้วเราอยู่ยังไงอะ
คือผมไม่ปล่อยเวลาว่างให้นานนะครับเพราะว่าผมจะเปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นเงินตลอด
ฮะ ครับ
พอตกงานจากขับรถ18 ล้อผมก็กลับเข้ากรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับครั้งนี้มาโดยไม่มีจุดมุ่งหมาย
ครับ
หางานครับ
มาตระเวนหางานที่กรุงเทพ
ครับ มาหางานที่กรุงเทพ เดินหา คือผมจบป.6 นะครับ ผมมองว่าการขับรถเนี่ยมันเหนื่อย
ครับ
อยากจะทำงานในโรงงานที่ดีกว่านี้
ครับ
หาทั้งวันมันไม่ได้ครับหาตามเสาไฟฟ้าเอาเขาขึ้นเขียนป้ายมันไม่มีตามตู้โทรศัพท์ เขารับแต่ม.3
ครับ
แต่ไอ้วุฒิป.6 ผมเนี่ยมันไม่มีใครรับนะครับงานที่ผมต้องการ
ครับ
ก็เลยเหนื่อยจากการเดินเรื่องนั่งรถเมล์สาย133พระโขนงบางพลี ครับนั่งรถเมล์หา
ก็มองตามป้ายเสาไฟฟ้าไปเรื่อย
ครับ นั่งไปสุดสายไม่ลง
ครับ
แล้วก็กลับมาอีกรอบ ผ่านไป2รอบ
ครับ
กระเป๋ารถเมล์ก็สงสัยว่าทำไมผมไม่ลง
ครับ
เขาก็เดินมาถามผมว่า พี่จะไปไหน ไม่เห็นลงรถสักทีหนึ่งผมก็บอกว่า
อ่า
ผมไม่รู้ว่าจะไปไหนผมมาหางานทำกระเป๋าก็ถามผมว่าแล้วพี่ทำงานอะไรเป็นมั่ง
<laughs> ครับ
ผมบอกว่าผมขับรถเป็นอย่างเดียว
อืม
เขาถามว่าแล้วพี่อยากขับรถเมล์ไหม
ฮะ
ผมบอกว่าอยากขับครับเพราะผมไม่มีทางเลือกที่จริงแล้วตอนที่ผม มากรุงเทพผมบอกว่าผมจะไม่ขับรถเพราะผมเบื่อ
ฮะ
แต่ไม่มีทางเลือกผม
มันนั่งอยู่บนนั้นแล้วนี่ไปกลับมาสองรอบแล้วนี่มันก็เจอคนบนรถเมล์ก็
ครับ ครับผม ครับ
พนักงานเขาถามก็เลยตอบว่าก็อยาก
ครับ อยากขับ
ครับ
ถ้าอยากขับให้ไปคุยกับคนขับรถเมล์
ครับ
ผมก็เดินไปหาคนขับรถเมล์ไปยกมือไหว้เขาว่าแนะนำตัวผมมาจากภาคอีสานมหาสารคามผมชื่อศักดาเนี่ย ตอนนี้ผมหางานทำไม่ได้ พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมเขาก็ขอดูใบอนุญาตผม
ครับ
นะครับตอนนั้นผมมีใบอนุญาต ขับรถได้ทุกประเภท
อืม
เขาก็เลยพาผม
ในที่สุดก็ไป
ขับ
สมัคร
ไปสมัครกับเจ้าของอู่
ครับ
อยู่ที่นครปฐม
ครับแหมท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใจเด็ดมากนะเข้ากรุงเทพมาโดยไม่มีเป้าหมายและนั่งรถเมล์กะไปเดินหาตามเสาไฟฟ้าเพื่อหางานทำแต่ในที่สุดก็ไปสมัครงานที่อู่รถเมล์ที่จังหวัดนครปฐม
นะครับ ครับ ครับ
นะครับเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับตอนนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเราครับกิฟฟารีนเอเดไวส์เพื่อผิวกระจ่างใสที่คุณต้องการครับ